นี่ใจของเราได้เป็นธรรมล้วนๆแล้วมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายจึงสั่งสอนด้วยความเมตตาสงสารแต่ไม่เต็มหน่วย ขอให้ได้นำธรรมข้อนี้ไปประพฤติปฏิบัติจะกำจัดกิเลสออกได้โดยสิ้นเชิง ประการสำคัญขอให้เชื่อบุญเชื่อบาป <coughs> อย่าเชื่อแต่ความอยากความทะเยอทะยานมาจะเผาผลาญท่านทั้งหลายให้จมในนรก โดยที่กิเลสนั่นแลปิดนรกเอาไว้ว่านรกไม่มีไม่มี แต่หลักความจริงนรกนั้นมีมากี่กับกี่กัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้องค์ไหน ก็มาเจอแดนนรกแดนสวรรค์เหล่านี้ ท่านนำสิ่งเหล่านี้มาประกาศก้องให้พี่น้องทั้งหลายทราบอยู่ กิเลสไม่ยอมให้ฟังเสียงแดนนรกทั้งหลายเหล่านี้เลย มันมีแต่ฉุดแต่ลากเราให้โลภมากๆ ให้โกรธ ให้มีราคะตัณหามากๆ หาได้ยี่สิบเมียสามสิบเมียยี่สิบผัวสามสิบผัวยิ่งดี นี่คือกิเลสมันส่งเสริม ขั้นหามาได้มากเท่าไหร่ก็เอาฟืนเอาไฟมาเผากันเผากัน ครอบครัวหนึ่งหนึ่งกัดกันจากเรื่องผัวเรื่องเมียแบ่งสรรปันส่วนจิตใจให้หญิงอื่นชายอื่นแล้วก็เอาฟืนเอาไฟมาเผาไหม้กัน นี่คือราคะตัณหาเป็นภัยตัวหนึ่ง